รีวิวเวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ คันนี้เอกสารชุดโอนครบเหมือนเดิมนะ ป้ายหายนะครับ มีใบแจ้งความป้ายหายไว้ อ่ะ เครื่องเดิมนะครับ ก็เจ้าของเก่านะ ตามรายงานนะครับ พ่นสีดำมาบ้างนะครับ โอเค อ่ะ ก็สภาพตามนี้นะ ตำหนิรถก็นี่เลย เบากุญแจหลังนะครับ ท่อผ่านะครับ เดินคอเลสสวยๆเลยนะ เบรกหน้าหลังใช้งานปกตินะครับ เครื่องไม่มีกรองอากาศนะ อ่ะ ดูตาม เห็นไหม อ่า คาบูเดิมนะครับ เครื่องเงียบนะครับ ถือว่าเงียบนะ ไม่มีควันนะครับ ท่อผ่านะ อืม อ่า โอเคนะครับ เดินเบาได้ปกตินะครับ เครื่องเงียบนะ ก็สนใจสอบถามได้นะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ต่อรองได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ ลิงก์ Facebook กับเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็สนใจโทรมาสอบถามได้เลย